สวัสดีครับ กับผมนักเรียนนายตำรวจศุภากร ทับเนียม วันนี้จะมานำเสนองานข่าวอาชญากรรม โดยเนื้อหาข่าวมีดังนี้ เป็นคดีเจนจิราการฆ่าหันศพ คดีฆาตกรรมเจนจิรา พลอยแยมกุลศรี เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดในประเทศไทยเมื่อปี 2541 คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก นับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้การตรวจสอบ DNA ในการสืบสวนคดีอาญาในประเทศไทย โดยนางสาวเจนจิรามีอายุ 23 ปี เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 5 ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เธอเคยคบหาดูใจกับสาครรัตน์ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 2 เจนจิราถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2541 เธอและเสริมอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในย่านถนนเพชรบุรี ซึ่งเขาใช้ปืนลูกโม่ขนาด .38 ยิงเข้าที่ศีรษะเธอจนเสียชีวิต จากนั้นเขาจึงชำแหละศพเธอโดยใช้มีดทำครัวและทิ้งเนื้อและอวัยวะบางส่วน โดยทิ้งลงชักโครกและทิ้งส่วนที่เหลือลงไปในถังบำบัดน้ำเสียของอพาร์ตเมนต์ สรุปเนื้อหาข่าวกระชับก็คือคดีนี้เป็นกรณีแรกที่มีการใช้หลักฐาน DNA ในการตรวจสอบสืบสวนในประเทศไทย โดยนางเสริมสาครรัตน์ฆ่าคู่รักของเขาและแยกชิ้นส่วนศพ ซึ่งมีการถกเถียงกันว่าเขามีความผิดปกติทางจิตหรือไม่ แม้จะไม่มีการวินิจฉัยทางการแพทย์ที่ชัดเจน แต่พฤติกรรมที่รุนแรงและไร้มนุษยธรรมอาจสะท้อนให้เห็นถึงความผิดปกติทางชีวภาพหรือจิตใจ วิเคราะห์สาเหตุอาชญากรรม โดยใช้ทฤษฎีของอาชญาวิทยาแนวชีววิทยา สามารถพิจารณาได้ดังนี้ ความผิดปกติทางสมองหรือระบบประสาท อาจจะมีพฤติกรรมที่รุนแรง เป็นบุคคลที่มีความผิดปกติในส่วนของสมอง พันธุกรรม ทฤษฎีนี้เสนอว่ายีนบางชนิด เช่น MAOA ยีน หรือยีนอาชญากรอาจจะมีอยู่ในร่างกายของฆาตกร ความไม่สมดุลของสารเคมีสมอง ความผิดปกติของสารสื่อประสาท เช่น เซโรโทนิน อาจจะควบคุม แล้วก็เกิดการหลั่งที่ฉับพลัน แนวทางป้องกันและแก้ไขในเชิงสังคมชุมชน 1. เฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสในชุมชน 2. ส่งเสริมครอบครัวอบอุ่น 3. ใช้เทคโนโลยีและข้อมูลช่วยจับพฤติกรรมเสี่ยง แนวทางป้องกันในเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรม 1. ฝึกการควบคุมและจัดการความเครียด 2. ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ แนวทางการป้องกันในเชิงชีววิทยาและจิตเวช 1. คัดกรองสุขภาพระดับจิตในชุมชน 2. เข้าถึงบริการจิตเวชง่ายขึ้น 3. วิจัยทางพันธุกรรมและสมอง กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ